อเมริกาอาจจะเข้าสู่ recession ในช่วงไตรมาสสามนะถ้าเราไปดู จี ดี พี รายไตรมาสคือตัวแท็กสีเทาด้านซ้ายครับ จะเห็นว่ามันมีโอกาสติดลบ สอง ไตรมาสติดต่อกันนะตั้งแต่ช่วง คิว สอง กับ คิว สาม ของปีนี้ สอง ไตรมาสบวกกันลบ ศูนย์จุดห้า มันน้อยกว่าของปีที่แล้วด้วยซ้ำมันก็เรียกได้ว่ามันก็คงเป็นการเกิดแบบ soft landing มากกว่าหรือเกิด mild recession นะครับไม่ได้เกิดอะไรมากมายนะก็คิดว่าอเมริกาเองเศรษฐกิจยังค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่โดยเฉพาะภาค service เลยให้เป็น Slightly Overweight นะครับก็สะสมได้โดยเฉพาะฝั่งของตัวที่เป็นหุ้น growth หุ้น tech ขนาดใหญ่นะครับก็ยังค่อนข้างชื่นชอบอยู่ยุโรปเราตั้งชื่อมาว่า อี ยู นะฮะสามารถหลีกเลี่ยงการเกิด recession ได้นะครับก็ปีที่แล้วยุโรปรอดตัวจากวิกฤตพลังงานได้ครับปีนี้ก็มีโอกาสจะรอดตัวจาก recession ด้วยปัจจัยกดดันที่เพิ่งเข้ามาคือน้ำมันพุ่งขึ้นนะครับก็เป็นอันนึงที่ อี ซี บี ต้องจับตามองดังนั้นภาพรวมเนี่ยเราให้เป็น Neutral อยู่นะเหตุผลเดียวเลยที่เราให้เป็น Neutral เพราะว่าเรื่องของธนาคารครับยุโรปค่อนข้างอ่อนไหวนะครับเมื่อไหร่ที่มีธนาคารเข้ามาหุ้นยุโรปอาจจะถูกเทขายได้ก็จริงๆเราอยากให้เป็น Slightly Overweight นะแต่ว่าพอมันมีเรื่องพวกนี้เข้ามาเนี่ยเลย downgrade เป็น Neutral ไว้ก่อนสำหรับคนที่อยากซื้อก็รอให้เรื่องธนาคารมันสงบไปก่อนแล้วค่อยหาจังหวะเข้าไปทยอยเก็บญี่ปุ่นเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ฟื้นตัวได้ค่อนข้างตะกุกตะกักปัญหาหลักเงินญี่ปุ่นเนี่ยที่จะเจอปีนี้คือเงินเฟ้อครับที่อื่นเจอเงินเฟ้อไปแล้วปีที่แล้วญี่ปุ่นจะเจอปีนี้ภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเราให้เป็น Slightly Underweight นะครับความเสี่ยงเนี่ยมีค่อนข้างเยอะกว่าคือเรื่องของส่งออกที่อาจจะกระทบต่อเรื่องของเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นกระทบเรื่องของนโยบายการเงินไปดู thematic นิดหนึ่งครับพี่หมู thematic เนี่ยจริงๆพี่หมูเล่าแล้วแหละว่าเราชอบตัว
ได้ครับ
tech นะไปดู tech ด้านซ้ายครับ พี อี ส่วนใหญ่ พี อี ของกลุ่มทุกกลุ่มเลยใน เอ็ม เอส ซี ไอ World เนี่ยมันไม่ได้แพงภาพรวมเราให้เป็น Neutral นะแต่เราชอบหุ้น Growth หุ้น tech นะครับแล้วก็กลุ่มของ Premium Brand เป็นหลักนะครับและอาจจะ underweight ตัวของ value หน่อยในช่วงนี้
หลังจากที่จีนเปิดประเทศมานะครับ demand กลับมาค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ฝั่งของเอเชียเนี่ยนะฮะได้ได้เปรียบตรงที่แต่ละประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ในฝั่งเอเชียเนี่ยจะเป็นคู่ค้านะครับกับจีนไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งคาดการณ์ จี ดี พี ในในปีนี้ของเอเชียนะก็จะเห็นได้ว่าเป็นบวกค่อนข้างจะสดใสในแต่ละหลายๆประเทศเรายังมองเป็นบวกอยู่นะครับก็เราให้มุมมองไว้ที่ Slightly Overweight สำหรับฝั่งของเอเชียก็สามารถสะสมได้เรื่อยๆนะปีนี้คาดการณ์ดอกเบี้ยและเงินเฟ้อของจีนเนี่ยไม่เดือดร้อนเลยนะฮะตัวของ ซี พี ไอ นะครับผมของเงินเฟ้อของจีนเนี่ยไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ นะก็สบายๆเพราะนั้นตัวของคาดการณ์ดอกเบี้ยทางฝั่งจีนตลอดปีนี้ก็น่าจะไม่ได้ปรับตัวขึ้นแล้วก็เรายังมีมุมมองเชิงบวกของจีนนะครับผมเหมือนเดิมนะครับก็เราให้เป็น Slightly Overweight ก็ถ้าท่านใดยังไม่ได้มีในฝั่งของจีนเนาะก็สามารถทยอยสะสมได้เรื่อยๆถ้าตัวที่เราจะชอบเป็นพิเศษในช่วงเปิดเมืองเนี่ยเราจะชอบพวกที่มันเป็น A share ไทยเราเนี่ยนะครับปัจจัยหลักๆที่นะครับกดดันตัวของตลาดหุ้นเนี่ยก็จะมีอยู่สองเรื่องอัน แรกก็คือเงินเฟ้อกับดอกเบี้ยนะครับเรื่องที่สองเนี่ยก็คือตัวของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจมีลุ้นว่าถ้าจีนมาแรงๆนะจีนมาเร็วๆแล้วเข้ามาบ้านเราเยอะเนี่ยก็อาจจะทำให้ยอดตัวนักท่องเที่ยวตัวนี้ขึ้นอีกนะแล้วอาจจะช่วยเศรษฐกิจเราได้บ้างนะครับเรายังให้มุมมองเป็น neutral อยู่นะครับก็ให้มุมมองเป็นกลางๆอยู่นะก็ปัจจัยกดดันยังอยู่แต่ค่อยๆผ่อนคลายลงเวียดนามภาพมันจะคล้ายๆเดิมก็คือ sentiment เนี่ยก่อกวนให้รายย่อยไม่ยอมซื้อแต่ถ้าไปดูพื้นฐานแล้วเนี่ยหาที่ติไม่ค่อยจะได้เลยตัวเลขเศรษฐกิจค่อนข้างจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างที่จะดีระยะสั้นเดี๋ยวเราให้เป็น neutral ก่อนนะครับเพราะว่าด้วยความที่ character เขาเนาะรายย่อยเยอะถ้า sentiment ไม่มาหุ้นก็อาจจะขึ้นยากหน่อยแต่ระยะยาวเนี่ยสามารถใครเป็นนักลงทุนระยะยาวสามารถทยอยสะสมได้เรื่อยๆนะครับ
หุ้นโลกเนี่ยจริงๆเราเราก็ยังแอบชอบอยู่นะครับแต่ว่าเราลดน้ำหนักมาเป็นกลางๆนะครับแล้วก็ให้เป็นตัว core port รอบนี้นะครับในไตรมาสสองเนี่ยเราจะเน้น core port นะครับเป็นตัว จี ดิฟ เน้นหุ้นที่มีปันผลสูงๆนะครับในช่วงที่สถานการณ์ผันผวนแบบนี้นะครับตัว จี ดิฟ เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากกว่าหุ้นสหรัฐเนี่ยเราชอบเป็นตัว ยู เอส Blue Chip นะครับซึ่งเป็นธีม Growth ค่อนข้างชัดเจนนะครับยุโรปนะครับก็เป็นตัวเอ่อ ที เอ็ม บี เอ่อ European Growth นะครับก็เวลลิงตันเป็นคนบริหารนะครับกองนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับเราก็ยังเป็นกลางสำหรับตัวกองทุนนี้นะครับจีนนะครับเราชอบเป็นตัว China A Active นะครับซึ่งเรามองว่าธีม Consumption เนี่ยนะครับน่าจะได้ประโยชน์ Thematic นะครับเราชอบกลุ่ม Growth นะครับก็คือตัว ยู เอส Tech นะครับตราสารหนี้นะครับกองทุนตัว global bond นะครับที่เป็นพวก government bond เนี่ยสัดส่วนใหญ่นะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว G Income นะครับที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นการ mix กันนะครับระหว่างตราสารหนี้หลายๆประเภทเนี่ยนะครับโดยเฉพาะพวก government bond กับตัว ไอ จี เนี่ยนะครับค่อนข้างจะเป็นสัดส่วนหลักนะครับเราก็ยังมองว่าน่าสนใจอยู่นะครับขณะเดียวกันกลุ่ม REIT นะครับเราก็ยังเป็น neutral นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะ sensitive กับตัวภาวะเศรษฐกิจนะครับส่วนของน้ำมันชัดเจนครับว่าด้วยราคาแปดสิบเหรียญตอนนี้นะครับเราเราลดน้ำหนักชัดเจน